สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพูดถึงเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นสำหรับผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศีกันนะคะ ประจำเดือนเมษายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาเริ่มราศีแรกค่ะ ชาวราศีเมษหรือลัคนาเมษ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบสาม เมษายนถึง สิบสาม พฤษภามาดูกันนะคะว่าชาวราศีเมษหรือลัคนาเมษในช่วงเดือนเมษายนนี้จะมีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นบ้าง เราจะใช้ศาสตร์ สามสำรับนะคะ คือสำรับแรกเป็นโดมิโน มหัศจรรย์โดมิโน ศาสตร์ไพ่เอ่อ Key of Love แล้วก็ศาสตร์ไพ่ยิปซีในการพยากรณ์ เดี๋ยวมาดามจะเปิดอย่างละสามชิ้นนะคะ สามชิ้นสามใบ เพื่อพยากรณ์ว่าเรื่องราวดีๆจะมีอะไรเกิดขึ้นกับผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศีกันนะคะอ่ะ มาดามขออนุญาตชาวราศีเมษหรือลัคนาเมษทุกท่านขอเป็นตัวแทนเปิดโดมิโนและไพ่แทนคุณ ไพ่และโดมิโนรู้อะไรก็ขอให้บอกออกมาว่าชาวราศีเมษหรือลัคนาเมษในช่วงเดือนเมษายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จะมีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นบ้าง มาดามจะเปิดนำด้วยการใช้โดมิโนในการเปิดนำนะคะ โดมิโนชิ้นแรกได้ ศูนย์สอง ชิ้นที่สองได้ หกสี่ และชิ้นที่สาม ได้ สามหนึ่ง ในที่นี้เขาบอกว่าชาวราศีเมษหรือลัคนาเมษในช่วงเดือนเมษายนนี้ เรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นสำหรับชาวราศีเมษ ชิ้นแรกได้ สองศูนย์ คุณอาจจะมีชื่อเสียงนะคะ คุณอ่าเป็นช่วงที่อาจจะต้องการชื่อเสียง อาจจะต้องการการยอมรับต่างๆ เป็นเรื่องราวที่อาจจะเกิดขึ้นนานแล้วที่หรืออาจจะทำมานานแล้ว ยืดเยื้อมานานแล้วมันน่าที่จะมีชื่อเสียงสักทีในช่วงเดือนเมษายนเนี้ยจะมีชื่อเสียงมีคนรู้จักคุณมากยิ่งขึ้น ถ้าคุณ ทำอะไรที่ อยู่ในศีลในธรรม เสมอต้นเสมอปลาย ไม่ออกนอกลู่นอกทาง ไม่ตุกติกไม่หมกเม็ดบอกได้เลยว่ามีชื่อเสียงโด่งดัง ทำให้คนรู้จักคุณมากหน้าหลายตายิ่งขึ้น ชีวิตจะพลิกฟื้นจากที่ร้ายๆมันจะกลายเป็นดีขึ้นมาได้ ในช่วงเดือนเมษายนนี้ แต่ถ้าใครทำอะไรที่ผิดศีลธรรมนะ ตุกติกหมกเม็ด ไม่ตรงตามข้อตกลง เอ่อ ทุจริต ไม่ เขาเรียกว่าอะไรอะไม่มีศีลธรรมในใจเนี่ย บอกได้เลยว่าชื่อเสียงคุณก็จะโด่งดังเหมือนกัน แต่จะโด่งดังไปในด้านด้านลบนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ เอ่อสิ่งที่ คุณกระทำเพราะฉะนั้นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นอยู่ที่การวางตัวการทำตัวของแต่ละบุคคลด้วย ดังนั้นในในศาสตร์โดมิโนจึงบอกว่าผู้ที่เกิดราศีเมษใครทำอะไรอยู่ในศีลในธรรมมีมีโอกาสมีชื่อเสียง มีโอกาสโด่งดัง ชีวิตจะพลิกฟื้นไปในทิศทางที่ดี มีคนรักใคร่มีคนเมตตา มีคนให้การช่วยเหลือผลักดันผลักดันส่งเสริมสนับสนุนแบบลับๆแต่ผลักดันแบบก้าวกระโดด การงานจะมีโอกาสเติบโตขยับขยาย ทำให้มีชื่อเสียงได้มากยิ่งขึ้น สิ่งที่สำคัญควรศึกษาเรียนรู้ทุกอย่างให้รอบคอบ และจะยิ่งทำให้งานของคุณมีความมั่นคงได้มากยิ่งขึ้น ข้อสำคัญนะคะ ถึงแม้จะมีจุดดี แต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องจุดเสียด้วย เราเอาที่จุดดีก่อนเรื่องคำพูดคำจาต่างๆ ชาวราศีเมษหรือลัคนาเมษคำพูดเนี่ยปากเป็นเอกเลขเป็นโท เพราะฉะนั้นคำพูดของคุณสามารถพูดและผลักดันให้คุณน่ะก้าวกระโดดได้ มีมีเอ่อเขาเรียกว่ามีคนรักมีความก้าวหน้าได้ แต่ก็ต้องระวังคำพูดที่บางทีพูดไม่ทันคิด คิดเร็วพูดเร็วพูดออกไปแล้วทำให้เสียหายกับตัวคุณเองได้ด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นชาวราศี เมษหรือลัคนาเมษต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดคำจาด้วยนะ อย่าพูดอะไรตรงเกินไป ขวานผ่าซากเกินไป มันก็จะส่งผลเสียให้กับตัวคุณได้ ถึงแม้จะเป็นเรื่องราวดีๆก็จริง แต่ว่าในโดมิโนก็อยากจะเตือนในสิ่งที่คุณต้องระมัดระวังด้วย มาดูไพ่ Key of Love จะบอกอะไรต่อสำหรับชาวราศีเมษหรือลัคนาเมษ ไพ่ใบแรกได้ไพ่ อืม พูดไม่ออกบอกไม่ถูกเลยเห็นไหมเขาบอกว่าอะไรที่ไม่ควรพูดอย่าพูดนะคะ มันจะไม่ได้เกิดผลดีกับตัวคุณ เพราะฉะนั้นอะไรที่ไม่ควรพูดให้เงียบให้เงียบเอาไว้ ไพ่ใบต่อมาเขาบอกว่า ถ้าคิดจะพูดอะไรก็ตามที่มันจะเกิดผลดีกับตัวคุณให้ถามใจคุณดูก่อนว่า ถ้าเราพูดแบบนี้ไป มันจะดีไหม มันจะส่งผลดีกับตัวเราไหม หรือถ้ามีคนมาพูดแบบนี้กับเรา เราจะรู้สึกชอบ หรือเราจะรู้สึกไม่ชอบ ถ้าเรายังไม่ชอบเลยการพูดแบบนี้ เราอย่าพูด ถ้าเรารู้สึกว่าพูดแบบนี้ไป แล้วมีคนมาพูดแบบนี้กับเรา โอ๊ยเราปลื้มมากเลย เราดีมากเลย เราชอบมากเลย คุณพูดได้เลย เพราะว่ามันก็จะส่งผลดีให้กับตัวคุณ เขาบอกว่าเพื่อนกินเพื่อนเที่ยว เพื่อนกินเพื่อนเที่ยวในที่นี้ต้องระมัดระวัง ไม่มีใครเห็นใครดีเกินหน้าได้ ต่อให้เป็นเพื่อนที่รักกันแค่ไหนก็ตาม เพื่อนที่รักกันจริงๆ บางครั้งบางทีมันยังมีติดตังหงิดตังหงิดอยู่ในใจว่า อืม ทำไมเขาถึงได้ดีกว่าเรา คนที่ขี้อิจฉาแบบ คนที่ไม่ขี้อิจฉาต้องพูด คนที่ไม่ขี้อิจฉาเลย ถามว่าบนโลกใบนี้มีไหม มี แต่มันน้อย น้อยมากๆเลย เพราะฉะนั้นน่ะ ต้องระมัดระวังเรื่องเพื่อนกินเพื่อนเที่ยวด้วยนะ อาจจะเป็นแค่เพียงเพื่อนกินเพื่อนเที่ยว เพราะฉะนั้นไพ่จึงเตือนว่าเรื่องราวดีๆจะเกิดขึ้นได้ถ้าคุณรู้จักระมัดระวังตัวบางครั้งเพื่อนฝูงก็ไม่ใช่เพื่อนรักเสมอไป อาจจะเป็นแค่เพียงเพื่อนกินเพื่อนเที่ยวสำหรับคุณเท่านั้นเองนะคะ มาดูไพ่ยิปซีสรุปปิดท้ายให้ว่าเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นสำหรับ เอ่อ ผู้ที่เกิดราศีเมษ จะเป็นอย่างไรบ้าง ไพ่ใบต่อมาเขาบอกว่า ไพ่ยิปซีบอกว่าอัศวินเหรียญ อัศวินเหรียญในที่นี้เขาบอกว่าคุณกำลังมองหาความมั่นคงให้กับชีวิต ดังนั้นความมั่นคงในชีวิตจะเกิดขึ้นได้ ต้องระมัดระวังเรื่องความคำพูดคำจา ความมั่นคงในชีวิตจะเกิดขึ้นได้ คุณมีโอกาสมีชื่อเสียง มีโอกาสเติบโตขยับขยาย มีโอกาสที่จะพลิกฟื้นชีวิตคุณจากแย่ๆ ให้มันดีขึ้นมา สิ่งที่รอคอยมานานแล้ว มันจะประสบความสำเร็จในช่วงเดือนเมษายน เพียงแต่คุณหนึ่งต้องระวังคำพูด สอง ต้องตั้งมั่น ต้องเอาจริงเอาจังกับสิ่งที่คุณจะทำ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จได้ในช่วงเดือนเมษายน เพราะฉะนั้นเรื่องราวดีๆจะเกิดขึ้นได้เกี่ยวกับเรื่องงานนะ ความรักยังไม่มาเลยอ่ะ มาดูต่อมานะคะว่าไพ่ใบต่อมาเขาบอกว่าเป็นช่วงจังหวะที่เรามองโฟกัสเรื่องลาภผลรายได้ เพราะฉะนั้นเรื่องลาภผลรายได้มันจะมีเข้ามานะคะ มันจะมีทั้งเข้ามาแล้วก็มีทั้งจ่ายออกไป การจ่ายออกไปอาจจะเกี่ยวกับการลงทุนนะคะ การลงทุนในที่นี้เขาบอกว่าไพ่โด เอ่อ โดมิโนบอกว่าจะลงทุนอะไรก็ตาม ถ้าเป็นการลงทุนใหม่นะคะ ให้เริ่มจากเล็กไปหาใหญ่ แต่ถ้ามันเป็นการลงทุนแบบของเก่า มันก็มีโอกาสที่จะเติบโตขยับขยายสาขา แล้วต้องมีการลงทุนเพิ่มเกิดขึ้น การลงทุนเพิ่มเกิดขึ้นจะส่งผลทำให้คุณมีลาภผลรายได้เพิ่มขึ้น เพียงแต่ว่าสิ่งที่คุณจะทำคุณต้องศึกษาเรียนรู้ให้รอบคอบ คุณอาจที่จะต้องทำอะไรแบบใจเย็นสักนิด อย่าใจร้อนเกินไป ค่อยเป็นค่อยไปเป็นดีที่สุด ทำตัวอ่อนน้อมถ่อมตนจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ผลักดันส่งเสริมสนับสนุนคุณอยู่ลับๆนะคะ ในที่นี้เขาบอกว่าพูดจาให้มันหวานหูเข้าไว้ เป็นสิ่งที่ดีที่สุด อย่า อย่า เขาเรียกว่า อย่าพูดอะไรที่เรียกว่า เอาก็ฉันเป็นคนตรงอ่ะ ฉันก็พูดตรงๆของฉันแบบเนี้ย ไม่ได้ไปพูดที่ ไม่ได้ไปพูดจาโกหกเนี่ย อะไรที่มันเลี่ยงได้เลี่ยง เลี่ยงคำพูดที่มันตรงเกินไปและแรงเกินไป จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด อย่างที่มาดามบอก ถามใจตัวเราว่าสิ่งเนี้ยที่เราพูด ถ้ามีคนพูดใส่เรา เราชอบไหม ถ้าเราไม่ชอบเราอย่าพูด แต่ถ้าเราฟังแล้ว โอ้โห อันนี้ดีจังเลยชอบ พูดมาแล้วเรารู้สึกดี อันเนี้ยเราพูดให้คนอื่นฟัง เขาก็รู้สึกแบบเดียวกับเรานะคะ ไพ่ใบสุดท้าย ใบสุดท้ายจะบอกอะไรกับ โอ้โห ดีเลยทีเดียว ชาวราศีเมษ เรื่องราวดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณก็คือ สิบเหรียญหมาย หมายถึงการที่เรียกว่าความอุดมสมบูรณ์ ทั้งครอบครัวนะคะ ไปยันชั่วลูกชั่วหลาน ใครที่ทำงานที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะทำธุรกิจส่วนตัวที่สามารถสืบทอดต่อชั่วลูกชั่วหลานได้ บอกได้เลยว่าธุรกิจที่คุณทำมาถึงชั่วลูกชั่วหลานได้เลยนะ รวยกันไปเลยสามชั่วโคตรในที่นี้นะคะ เพียงแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ สิ่งที่คุณทำ หนึ่งต้องระมัดระวังเพื่อนฝูงนะคะ เพื่อนฝูงที่เป็นแค่เพียงเพื่อนกินเพื่อนเที่ยวอะไรที่เป็นความลับไม่ต้องบอก แต่ในที่นี้ก็บอกว่าสิบเหรียญนั่นหมายถึงการที่เรียกว่าคุณมีโอกาสได้เฉลิมฉลองในสิ่งที่คุณทำและประสบความสำเร็จทำให้ครอบครัวมีความสุข เอ่อ สามหนึ่งนะคะ สามหนึ่งบอกถึงว่างานที่คุณทำเป็นงานเกี่ยวกับด้านการใช้คำพูดคำจาต่างๆ คำพูดคำจาที่สามารถสร้างรายได้ให้กับตัวคุณ ใครที่ทำงานเกี่ยวกับด้านคำพูด คุณอาจจะเป็นครู เป็นไกด์ เป็นล่าม เป็นมัคคุเทศก์ เป็นนักพยากรณ์ เป็นนักจิตวิทยา เป็นโค้ช เป็นที่ปรึกษา ซึ่งมันอาจที่จะหมายถึงเป็น เป็นคนขายประกันก็ได้นะ เป็นคนขายประกัน เป็นเซลล์ เป็น เอ่อ อะไรอะ ที่เกี่ยวกับการใช้คำพูดทั้งหลาย เป็นโฆษก เป็น เป็นล่าม เอ่ย เป็นโฆษก เป็นพิธีกร ได้หมดเลยนะคะ จะสร้างรายได้ที่ดีให้กับคุณ ทำให้ได้รับความสุขไปชั่วลูกชั่วหลานได้เลยทีเดียว ในที่นี้เขาบอกว่าการงานดีแล้วการเงินล่ะ การเงินดีมากนะคะ การเงินดีมากในช่วงของเดือนเมษายนนี้ เพราะฉะนั้นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นเนี่ย เขาบอกว่าการงานดีนะ ชาวราศีเมษ การเงินโดดเด่นมากเลยทีเดียว มาจากความกระตือรือร้น มาจากการรู้จักเก็บหอมรอมริบของคุณนะ ต้องมีความ ต้องมีเป้าหมายในการสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัว แล้วมันจะทำให้คุณเก็บเงินได้อยู่นะคะ มีรายได้ดี การเงินดี ความรักล่ะ ความรักเป็นยังไง เขาบอกว่าความรักในที่นี้ มันอาจจะมีการที่เรียกว่าเราบ้างานจนไม่มีเวลาให้กับความรัก อาจจะเป็นแค่เพียงเพื่อนกันไปก่อน ยังไม่มีคนที่จริงจัง หรือเรายังไม่ได้คิดจะจริงจังกับใคร อย่าง เอ่อ สมมติมีคนเข้ามา มันก็ชั่งใจตัวเราดูอยู่ว่า เอ๊ะ เราจะจริงจังหรือจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคนนี้จะดีไหม จริงๆแล้วมันก็มีคนเข้ามานะ เพราะมันเป็นจังหวะที่คุณน่ะมีเสน่ห์อยู่เหมือนกัน เพียงแต่ว่าคุณอาจจะอยากที่จะมีความมั่นคงในครอบครัวก่อน แล้วถึงที่จะคิด อยากจะมีความมั่นคงให้กับตัวเองก่อน อ่า แล้วถึงจะคิดสร้างครอบครัว ถึงจะคิดมีแฟน เพราะฉะนั้นชาวราศีเมษคนที่โสดน่ะจะเป็นประมาณนี้ก่อน ยังไม่อยากที่จะมีครอบครัว อยากมีความมั่นคงก่อน เพื่อที่มีครอบครัวไปแล้วอะ เผื่อมีลูกมีอะไรทุกอย่างจะได้สุข มีพร้อมทุกอย่าง จะได้รับความสุขความสะดวกสบายแล้ว เพียงแต่ข้อสำคัญต้องระวังคำพูดคำจาของเรานะ มันจะทำให้ผิดใจกันได้ และที่สำคัญนะ ความรักของชาวราศีเมษอาจจะรักเก่ารีเทิร์นกลับมานะคะ ส่วนเอ่ เรื่อง สุขภาพ สุขภาพให้ระวังสุขภาพสักนิดนึงนะ ใครที่อายุเยอะหน่อยแล้วก็ระวังเรื่องเบาหวานความดันโรคไตโรคหัวใจและโรคมะเร็งโรคที่เกี่ยวกับกรรมพันธุ์น่ะ มันจะมาจากทางกรรมพันธุ์ ใครที่มีเกณฑ์ผ่าเจาะก็จะมีเกณฑ์ผ่าเจาะแต่ปลอดภัยนะคะ ส่วนเอ่อ ถ้าถามถึงว่าเจ็บป่วยอยู่จะรักษาหายไหม เจ็บป่วยอยู่มีเกณฑ์รักษาหาย เป็นเรื่องราวดีๆสำหรับคุณ ใครที่มีเกณฑ์ผ่าเจาะผ่าเจาะแล้วจะปลอดภัย เจอหมอเก่งนะคะ จบคำพยากรณ์สำหรับเรื่องราวดีๆของชาวราศีเมษ ใครสนใจอยากจะเรียนศาสตร์โดมิโน ศาสตร์ไพ่ยิปซี ไพ่ออราเคิล ไพ่โคโคโลโน ทัก inbox หรือ add ไลน์ส่วนตัวมาได้ หรือใครสนใจอยากจะดูดวงกับมาดามเป็นการส่วนตัว ทัก inbox หรือ add ไลน์ส่วนตัวมา เพื่อมาสอบถามค่าครูค่าเรียนกันนะคะ สำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทาน และเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ